ไม้คริร้อยถาวร อยู่ในกระเป๋าทันทีตั้งแต่เข้าเมือง พร้อมงานฟาร์มแบบ เอ เอฟ เค ที่ทำได้ สาม งานในที่เดียวจะสบายไปไหน กับที่นี่ Highest Evolution เมือง roleplay เปิดใหม่เร็วๆนี้ เข้าเมืองวันแรกก่อนสี่ทุ่ม มี โอ ซี แจกให้มาก่อนได้ก่อนรอได้เลย พร้อมหุ่นยนต์ลอยฟ้าขับฟาร์มชิวๆ ไม้คริร้อยถาวรและรถทำงานครบครัน งานฟาร์ม auto ครึ่งเมืองไม่ต้องไปไกล มีจุดฟาร์ม commu แบบ เอ เอฟ เค ได้ ตรงนี้จะมีทั้งตกปลา auto ไม่ใช้ วี ไอ พี เลี้ยงน้องทุย และปลูกต้นกล้วยไปพร้อมกันได้ทั้ง สาม อย่างเลย มีฟาร์มขุดบิตคอยน์วางทิ้งไว้แล้วไปไหนก็ได้ ว่างค่อยกลับมาเก็บนำไปแลกของฟาร์มได้ทั้งงานขาวงานดำ กิจกรรม loop มากมายมีให้เล่นทุก สิบห้า นาที และมี loop Ruby พี วี พี ที่สามารถวนเล่นได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คนโสดมีระบบฟินเวอร์ให้ปัดหาคู่ ส่วนคนมีแฟนมีระบบคบกันและแต่งงานได้ด้วย กด เอฟ สี่ จับคู่กับแฟนเราได้เลย และหาดอกไม้ตามทางมามอบให้กันเพื่อให้แต้มเต็มหลอด เมื่อเต็มแล้วสามารถแต่งงานกันได้ทันที เวลาเข้าใกล้กันจะมีเอฟเฟกต์สวยๆแบบนี้ ส่วนในอนาคตจะมี skin แฟชั่นสำหรับคู่รักให้ด้วยนะ รับสมัครหน่วยงานทุกหน่วยมี โอ ซี ให้รายชั่วโมง รับสมัครแก๊งครอบครัวมีสวัสดิการ ไอ ซี พร้อม โอ ซี ให้อีกจุกๆ และที่นี่สามารถซื้อขาย โอ ซี ได้แบบปลอดภัย มีแอดมินดูแลให้ทุกยอดการซื้อเลย เป็นอีกหนึ่งเมืองที่มีของเยอะของฟรีและฟาร์มง่ายสุดๆ เข้าเมืองแล้วไปรีรอเปิดได้เลยที่ Highest Evolution ค่ะ